สวัสดีครับทุกคนสำหรับทริปนี้เราจะพาไปมอนเทอร์คาเฟ่บึงสารคลองสิบห้าแล้วเจอกันที่ร้านครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงมอนเทอร์คาเฟ่แล้วนะครับ อากาศ อากาศร้อนจริงๆนะ แต่ว่าได้ยินเสียงน้ำพุข้างใน น่าจะร่มรื่นหน่อย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับ
เขาเฟปั่นดีนะเขาเฟปั่นดีนะเขาเฟปั่น ปั่นก็มีไม่ปั่นก็มี ใช่นะ
อ่า ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาที่ข้างในของคาเฟ่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าข้างหน้าเราเจออะไรบ้าง นี่เลย มาถึงมีต้นชมพู่ก่อนเลยหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็จะมี
กล้วยไม
น่าจะเป็นเขียงนาเนาะ
้ กล้วยไม้
เถียงนาเล็กๆนะครับ
อืม
มีน้ำพุสองข้างทาง
แต่ตอนเย็นเหมาะกับเด็กเล่น
คือตอนมาจอดรถนี่ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะ แต่เวลาเดินเข้ามาแล้วร่มรื่นเลยอ่ะ ถือว่าบรรยากาศดีนะ แล้วก็กว้างขวางด้วย มีสถานที่ให้เด็กๆทำกิจกรรมกันหลายอย่างเลยนะ ร่มรื่นร่มรื่นดี ข้างหน้าที่เห็นนี่น่าจะเป็นร้านอาหารนะ ที่เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งกินกันนะครับแต่ว่าก่อนจะเข้าไปเดี๋ยวพาดูรอบๆของมอนเทอร์คาเฟ่ข้างในนี้ก็เป็นโซนร้านอาหารนะ ก็มีให้เลือกนั่งหลายมุมเลยนะครับ เอาล่ะ ได้ที่นั่งแล้ว ตอนนี้เราได้เมนูกินกันแล้วนะ ก็จะมี ยำผักบุ้งทอดกรอบ แล้วก็มี ไก่ทอดเกลือ แล้วก็มีชาไทยเย็น แล้วก็ ส่วนมินากำลังเลือกน้ำของตัวเองอีกแก้วหนึ่งนะครับ ขั้นตอนการสั่งอาหารที่นี่ก็คือ เราหยิบ กระดาษที่เป็นเมนูอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มาเขียนว่าเราจะเอาเมนูไหนบ้าง จดชื่อของเราแล้วก็ชื่อโต๊ะที่เรานั่งจะมีที่โต๊ะจะมีเลขโต๊ะบอก แล้วก็ เอาเมนูเนี่ยไปให้ที่แคชเชียร์เขาคนรับรายการอาหาร แล้วเดี๋ยวเขาจะมีพนักงานมาเสิร์ฟ บางโต๊ะก็อาจจะประกาศเรียกชื่อให้ไปรับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารกันว่าอร่อยแค่ไหน
อ่า ตอนนี้อิ่มเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะพาเดินดูพื้นที่ รอบๆของ คาเฟ่นี้นะครับ
นี่มาดู แปลงต้นข้าวนะ แล้วก็ น่าจะเป็น พื้นที่ เลี้ยง เลี้ยงอะไรเลี้ยงไก่เหรอ เลี้ยงแพะเหรอ อ๋อ แพะแล้วก็ไก่ไป ไปดูแพะแล้วก็ไก่กัน โห สบายเลย นอนกลางวันด้วย นอน <laughs> กลางวันด้วย นอนกลางวันซะด้วย แต่กินอิ่มแล้วแหละ ลูกหลับแล้วก็ไม่ไปดูลูกเลย ไม่เล่นด้วยวะ อ่ะ อันนี้เล้าไก่น่าจะเป็นไก่ไข่ ไก่ไข่ เปิดประตูแล้วปิดด้วยนะคะ ระวัง ไก่ออกค่ะ เก็บไข่ได้ไม่เกินสองฟองต่อครอบครัวนะคะ แบ่งปันให้ครอบครัวอื่นๆได้มาเก็บ เอาเก็บไข่ได้ด้วยนะ อ๋อละเจ็ดบาท นี่ไก่ไข่ทั้งหมดเลย
กิจกรรมว่างแล้วนะคะว่างแล้ว น้องๆคนใดยังไม่ได้ทำกิจกรรมเชิญเลยมาเที่ยวกันนะคะในวันว่างเว้นจากการงานวันหยุดนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณจากใจจริงขอบคุณน้ำใจของเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะที่แบ่งปันน้ำใจสนับสนุนกิจกรรมที่บ้านของเรานะคะ รายได้ที่เราได้วัน นี้นะคะตกที่เพื่อนๆแบ่งปันน้ำใจนะคะเราก็นำมาจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมครั้งต่อๆไปอันนี้ก็เรียนให้เพื่อนๆได้รับทราบนะคะถึงน้ำใจที่เพื่อน
สำหรับ ที่นี่ก็น่าจะเป็น ร้านกาแฟนะ แต่เป็นกาแฟเก่าๆที่เขาน่าจะ
ชวนนะคะ
ทำเป็นครั้งแรกอ่ะไปดูข้างในกัน
นะคะ ทอดผ้าป่านะคะวัดธรรมราชเจริญโบสถ์นะคะเรามีกองผ้าป่านะคะตั้งอยู่ตรงซุ้มกิจกรรมนะคะอย่าถือว่า
โอ้โหบ้านไม้แบบนี้ สมัยเด็กๆก็เคยมีอยู่หลังหนึ่งนะ
น้ำใจกันคนละเล็กคนละน้อยนะคะ
ผู้ใหญ่น่าจะชอบอ่ะเด็กๆก็น่าจะชอบ
บริการนะคะอาหารเครื่องดื่มนะคะ
ลมเย็นตรงนี้ลมเย็นนะ
ล่าช้าหรืออาจจะขาดขาดตกบกพร่องไปบ้างนะคะก็ต้องขอโทษขออภัย
เดินมาแล้วหนึ่งรอบ นะครับ ก็ ถือว่าถ้าพาเด็กๆมาด้วยหรือว่า พาคุณพ่อคุณแม่มาสำหรับที่นี่ก็แนะนำนะ มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างนะครับ จบเรียบร้อยทริปนี้ อิ่มท้อง แดดร้อนนิดหน่อย แต่ก็ คุ้มค่ากับที่มา ในส่วนของจังหวัดนครนายกเนี่ย ก็มีคาเฟ่หลายที่นะ แต่ว่าที่นี่ที่เราแวะมาเนี่ยพอดีเราดูเราเราดูรีวิว ก่อนที่จะมา ปรากฏว่าที่นี่มีกิจกรรมให้เล่นหลายอย่างเราก็เลยลองมาดู สุดท้ายก็มีกิจกรรมเยอะจริงๆนะครับแต่ว่าเรามา เร็วไปหน่อยช่วงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองโมง แดดก็เลยแรง คาดว่าที่นี่ถ้าเป็นบรรยากาศสัก สามสี่ โมงเนี่ยอากาศคงดีมากเลย บ๊ายบายเจอกันทริปหน้าครับ